โสดแล้วปล่อยของไม่หยุดนะครับสำหรับสาวเบสท์คำสิงห์ครับโอ้โหล่าสุดนี้นะครับ ไอ จี เนี่ยลุกเป็นไฟครับเจ้าตัวเนี่ยอวดหุ่นเซ็กซี่นะครับเนี่ยครับยูทูบเบอร์สาวคนดังสุดฮอตณเวลานี้อย่างสาวเบสท์รักษ์วนีย์หรือว่าเบสคำสิงห์ลูกสาวของสมรักคำสิงห์นะครับล่าสุดเจ้าตัวโพสต์คลิปอวดหุ่นเซ็กซี่ในชุดชั้นในครับนี่ครับโพสต์ลงโซเชียลส่วนตัวนะครับมีการเออสวมชุดชั้นในสีขาวของแบรนด์ดังนะครับแล้วก็มีกระโปรง ซี ทู สีขาวปิดท่อนล่างนะครับพอแบบกรุบกริบซึ่งเจ้าตัวเนี่ยใส่แคปชั่นว่ากรุบกรุบเบาๆครับงานนี้เนี่ยแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากแต่ก็ไม่วายเกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นนะครับคุณผู้ชมเพราะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์ toxic ยังคงไปพูดถึงเรื่องราวในอดีต ตอนคบหากับหนุ่มตรงๆ เนี่ยครับ คือนอกจากคลิปที่โพสต์ไปแล้วมันมีภาพที่เออใส่ชุดว่ายน้ำทูพีซนะครับโชว์เออหุ่นที่ขาวโชว์หุ่นที่ผอมเพรียวต่างๆนะครับ ซึ่งลงใน ไอ จี นะครับแต่ปรากฏว่าเนี่ยนอกจากแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วเนี่ยมีชาวเน็ตบางคนเนี่ยมาคอมเมนต์บอกว่าเมื่อก่อนพ่อบอกจะใส่ชุดว่ายน้ำต้องได้สิบล้านตอนนี้ดูฟรีมีให้ดูไม่อั้นฟรีจ้าฟรี ทำเอาแฟนคลับของสาวเบสเองเนี่ยเห็นข้อความเนี่ยนะครับว่าชาวเน็ตรายนี้เข้ามาแซะเนี่ยก็ทนไม่ได้ครับเข้าไปตอบกลับบอกว่าอย่างแรกเลยเปิดหน้าก่อนอยากเห็นหน้าคนที่แซะเดี๋ยวงานเข้ามาก็ได้เกินสิบล้านแหละดูท่าทาง ขณะที่ชาวเน็ตคนดังกล่าวไม่หยุดครับเข้ามาแซะต่อบอกว่าตั้งใจขับรถไปถ่ายรูปชุดว่ายน้ำโชว์เนี่ยนะเข้าใจหาแสงคนอื่นเขาไปเที่ยวจริงๆเขาถึงถ่ายเขาก็ลงแค่สองสามรูปพอเป็นกระแสไม่ได้ลงเป็นอัลบั้มอะไรที่มันมากเกินไปมันดูเฝื่อดูโลดูไม่แพงไม่น่าลุ้นมันปลอมโอ้โห คุณผู้ชมเข้ามาคอมเมนต์ toxic แบบนี้เนี่ยรุนแรงมากนะครับจนกลายเป็นว่าตีกันวุ่นวายหมดในคอมเมนต์ในโพสต์ของสาวเบสคำสิงห์ครับ